นั่งเล่นเกมบนรถตู้โอ้โหอุ้ย ไหลทั้งตากล้องไหลทั้งคนขับ จับไปเพื่อนรักลุยฮัลโหลสวัสดีเนาะตายไหมตายไหม อ่ะ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตถอนแมสนิดนึงนะพอดีอยู่ในรถแล้วหลายท่านก็งงว่าทำไมมาเปิดฉากอยู่ในนี้นะวันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นคลิปกิจกรรมยามว่างของเหล่าเซลล์นะครับวันนี้จะมาเสนอเกม ROV แต่ถ้าเกิดเราจะ stream ให้ดูหรืออัดให้ดูกันเฉยๆมันก็ นะมันไม่ตื่นเต้นนะวันนี้ก็เลยจะมีคอนเทนต์นั่งเล่นเกมบนรถตู้นะเราจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรเลยมันก็จะโคลงเคงพร้อมไหลได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะสำเร็จไหมหรือจะแพ้หรือจะชนะ โอ้โหอุ้ย ไหลทั้งตากล้องไหลทั้งคนขับ นะก็ถือว่าเป็นการเล่นแบบ adventure แล้วกันโอ้ เอ้ยโอ้โหไหลจริง โอเคยังเพิ่งเข้าเกมได้นะครับ อยากดูหน้าคนขับจริงๆเลย โอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะ
ไม่รู้
เราจะเริ่มกดแบบลงแรงกันเลย ไปพร้อมแล้ว ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคนะต่อการเล่น <laughs>
We mend errors for our future.
ขาดเป็นตำแหน่งฟาร์มนะครับเดี๋ยวผมฟาร์มให้ละกัน โอเค นะสำหรับคนที่ชอบเล่น ROV อยู่แล้ววันนี้ก็กดกันมาที่ rank ต่ำหน่อยเป็น rank Platinum นะ
Welcome to Arena of Valor.
อ้าว ถ้านั่งก็เซ็ตอะไรไม่ได้เลยนะต้องนั่งขัดสมาธิ โอเค เริ่มเกม
I fix what I see. I fix what I see.
กลัวจังหวะเพลินๆแล้วจะปลิวเนี่ย เริ่มเกมมาแล้วนะตีแดงไปก่อน
Even though Edris is gone, I can still hear you.
ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะเราเป็นตัวฟาร์ม อย่าเพิ่งบวกสิเพื่อนถอยออกมาก่อนเรียบร้อยครับ first blood วันนี้เรียบร้อยทีมเราไปแจกแล้วอย่างเงี้ย
Two people on a rough adventure.
ไปก่อนนะเราไม่ปะทะกับเขา เพราะยังไงเราก็ยังสู้ไม่ได้นะตอนนี้แต่เพื่อนเราไม่มากันเลย เอ้ย เอานะน่าจะเป็นศพนะตอนนี้น่าจะได้นะสลิมห้าวจังหวะนี้ต้องตายเรียบร้อยครับผม สังเวยความหิวไปศพแรกของเรา ชานิดมานะต้องยอมเขานะจังหวะนี้
Even though Edris is gone, I can still hear him.
เขาน่าจะเอาบูเราไปแล้วเอาจังหวะนี้ลียังไงเรียบร้อยอีกศพหนึ่งครับผม
Enemy has been defeated.
อ้าวได้นะถ้าปิดอย่างนี้ หิว เหมือนเขาหิวนะครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ
Defeated an enemy.
แลกกับซานิต เน็ตกระตุกอยู่ในรถ ไหล
An enemy has been defeated.
มีอาการปิงเกิดขึ้นนะโอ้ยตากล้องพุ่งตากล้องพุ่ง เดี๋ยวจะต้องหาจุดยึดสักกลางลำอย่างนี้นะ มันจะได้ โอนเอ็นไม่เท่าไหร่
I think I see.
นะ เงินเรายังนำอยู่ยังไม่ น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่
Edris is gone, I can still hear him.
อ้าว
An enemy has been defeated.
หิวนะ ครับไอรีตายจังหวะนี้หิว
Your team has destroyed a tower.
พี่กีดขอยากๆหน่อยดิ
The most beautiful sight is a world without war.
เอาแล้วเอาแล้วแล้วเสียงคันเร่งเริ่มมาแล้ว <laughs> โอ้ย โอ้โห ไหลไหล แสงก็เข้าจอฮะตากล้องนั่งสบายไหม
An ally
ไม่เท่าไหร่ครับ โอเค
The creature has awakened again.
ไล่ไปได้พอฮะเอาแค่ไล่พอเอาแค่ไล่พอ หาเงินต่อครับไม่มีอะไรทำฟาร์มต่อ
I fix what I see.
ตอนนี้เงินเราก็ไม่ได้นำเยอะแยะนะก็ไม่ได้ว่าเล่นง่ายมาก เราจะมาเวทป่าเขานะครับ
The most beautiful sight.
และจังหวะนี้ซานิกขึ้นมา โดนหรือเปล่า เรียบร้อยครับหนึ่งศพ
You have defeated an enemy.
ผมมีอันเตียนะผมเล่นได้ยาวเลยนะทีนี้5 นาทีแล้วน่าจะเก็บป้อมได้ป้อมแรก
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อยนะครับ โอ้โหเก็บหมดแล้วจังหวะนี้
Double kill. An enemy has been defeated.
นะเล่นในรถก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็ได้อยู่นะ มังกรอีกหนึ่งตัวครับ เรียบร้อย ฟาร์มต่อครับ ตอนนี้เงินผมเริ่มจะฉีกแล้วนะน่าจะเล่นไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
An enemy has been defeated.
ข้างบนมีประเด็นนะข้างบนมีประเด็นเหมือนไอริเขาจะหิวนะจังหวะนี้
Enemy has been defeated.
เราก็ตามเพื่อนหน่อย นะ จัดไปเพื่อนรักลุยฮัลโหลสวัสดีเนาะตายไหมตายไหมนี่ อิ่มไหมเรียกว่าอิ่มบาทาจังหวะนี้
Choice.
หลังก็หวดป้อมอย่างรวดเร็ว ป้อมอย่างเดียวไม่สนคนนะป้อมอย่างเดียวปุ๊บทีนี้เล่นคนหวดเรียบร้อย
Forgive me, for I had no choice.
สามทาง สตรีมเมอร์นะเราไม่จบนะ เราไม่จบง่ายๆนะ <laughs> ต้องสามทางสตรีมเมอร์
Destroyed a tower.
ตอนนี้เกมเราค่อนข้างนำนะไม่น่าจะมีอะไร ผิดพลาดคลิปแรกก็อยากจะโชว์ให้ดูไม่ใช่ว่าแพ้ให้ดู <laughs> โอเค จังหวะนี้ยังไงเขาแรกกับเราเขาน่าจะตายนะ damage เราสู้ไม่ได้
Your team has destroyed a tower.
ถ้าเขาไม่กันแตกนะครับตอนนี้เรียบร้อยผมเปิดติตายครับสลิมไม่รอด โอ้โหผมตายเลย นะ โอ้ ก็เรียกได้ว่าอุปสรรคมันยังไม่เยอะด้วยแหละเราก็เลยขับนั่งเล่นกันชิวๆหน่อย ได้หมดจังหวะนี้ โอ้โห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 
Been defeated.
ตรงนี้ใช่ไหมถึงจะยากต้องตรงล้อหลังใช่ไหมถึงจะเรียกว่าปราบเซียนใช่ไหม
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวจะหาว่า
An enemy has been defeated.
ง่ายไป อยากกระแทกแบบอุ๊กอัก
Enemy ultimate. Double kill.
โอ้โหเด้งเด้งเด้งตรงนี้เด้งจริงตรงนี้ของจริงหน่อย
An enemy. An enemy has been defeated.
มันเริ่มแรงเหมือนกันแล้วนะผมเริ่มไม่ไหวเหมือนกันแล้ว
You have been defeated. An ally has been defeated. Double kill.
นะมีคนออกด้วยนะในทีม โอ้โหแต่กล้องปลิวไปแล้วเดี๋ยว โอ้ นะมีคนออกไป2คนนะฮะอ้าวเริ่มตึงแล้วเกมทีนี้เดี๋ยวเขาหาว่าจะง่ายไปนะ เราจัดตึงๆให้พี่น้องดูเลย เห็นว่าเกมนำแต่ทีมไม่ครบนะ
Again.
Dark Slayer has been defeated.
ไปแล้วเพื่อนเรียบร้อยครับไอรีไม่น่ารอด เรียบร้อย โตโลก็ไม่เว้นครับโตโลก็ไม่เว้นครับ อยากได้นะ
Enemy has been defeated.
และเก็บไปได้3ช็อตนี้ น่าจะขึ้นป้อมได้เลยนะผมว่า แล้วผมก็ปล่อย dark ไปด้วยน่าจะจบได้นะไอรีจังหวะนี้หิวเรียบร้อย
Your team has destroyed a tower.
เอาเลือดไม่มีนะจังหวะนี้ แต่ยังฝืนเล่นอยู่ แล้วเก็บตอนนี้ไปได้จังหวะนี้จบเรียบร้อยนะ รถตู้ก็หยุดไม่อยู่นะจ๊ะ
Victory!